เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่พี่น้องหนองคายเฮาแม่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่เลือกนายกอบจเลือกวุฒิไกรช่างเหล็กคนใหม่เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่ง
พรรคเพื่อไทยหัวใจเพื่อเธอ มันคงเสมอเพื่อเธอเท่านั้นรู้ไหมเพื่อไทยรักเธอทุกวัน ไม่เปลี่ยนไม่พันก็มีแต่เธอ รักเธอทุกวัน
มุ่งมั่นตั้งใจแก้ไขพัฒนาเพื่อพี่น้องเราชาวเฝ้าไร่เขตหนึ่ง กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องเราชาวเฝ้าไร่เขตหนึ่งที่เคารพรักทุกท่าน เลือกตั้งครั้งนี้พรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนขอโอกาสให้นายสายชนศรีเสนามหรืออีทเข้ามาพัฒนาเปลี่ยนแปลงพร้อมดูแลแก้ไขปัญหาของพี่น้องเราชาวเฝ้าไร่เขตหนึ่งนายสายชนศรีเสนามหรืออีทผู้สมัครสอบจหนองคายเขตหนึ่งเฝ้าไร่เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม
ที่ขายเพื่อไทยเฝ้ามองก็เจ็บปวด
พรรคเพื่อไทยได้คัดสรรสุภาพบุรุษผู้มีวิสัยทัศน์ก้าวไกลหัวใจอาสานายวุฒิไกรช่างเหล็กเป็นตัวแทนของพรรคเพื่อไทยเพื่อขับเคลื่อนพัฒนาเมืองหนองคายคนใหม่วุฒิไกรช่างเหล็กเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายคนใหม่
เรื่องความยากจน เอาไปแก้ปัญหา ยาเสพติดทุกตำบล
เลือกตั้งครั้งนี้ขอโอกาสจากพี่น้องเราชาวเฝ้าไร่เขตหนึ่งเลือกนายสายชนศรีเสนามเป็นตัวแทนของเราอีทสายชนศรีเสนามเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย
รักเธอทุกวัน
เพื่อไทยเพื่อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่มุ่งมั่นตั้งใจแก้ไขพัฒนาอีทสายชนศรีเสนามเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามขออาสาประสานแผนงานอบตพื้นที่ทั้งสองตำบลทั้งในด้านแผนงานทุกแผนงานที่เกินความสามารถด้านงบประมาณหรือโครงการเร่งด่วนเพื่อเสนอต่อสภาอบจเมืองหนองคายทุกปัญหาจะได้รับการแก้ไขโดยตรงอีทสายชนศรีเสนามเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามเป็นสจเฝ้าไร่เขตหนึ่งของเรา
พรรคเพื่อไทย
หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ให้การสนับสนุนพรรคเพื่อไทยไว้วางใจพรรคเพื่อไทยทำได้จริง เลือกเพื่อไทยยกทีม นายกอบจวุฒิไกรช่างเหล็ก เบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สองสจเขต เลือกอีทสายชนสีเสนาม เบอร์สาม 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 เข้าคูหากา เบอร์สาม
พรรคเพื่อไทยหัวใจเพื่อเธอ มันคงเสมอเพื่อเธอเท่านั้น รู้ไหมเพื่อไทยรักเธอทุกวัน ไม่เปลี่ยนไม่ผันก็มีแต่เธอ